ผมนาย supat prikbenja และครอบครัว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องสรรเสริญ พรหมบริรักษ์หัวหน้าฝ่ายรังวัด สำนักงานที่ดินจังหวัด ปัตตานีสาขาปานาเละ และขอแสดงความเสียใจกับกรมที่ดิน ที่สูญเสียคนดีๆไป โดยไม่มีวันกลับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป น้องสรรเสริญพรหมบริรักษ์ หัวหน้าฝ่ายรังวัดสำนักงานที่ดินจังหวัด ปัตตานีสาขาปานาเละ น้องเป็นคนดีคนหนึ่งของกรมที่ดิน เป็นที่รักนับถือของเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในที่ทำงานมาตลอด เสียดายที่น้องจากไป รวดเร็วเกินไป เราทำใจแทบจะไม่ได้ ถึงเราจะปรงใจว่าทุกคนหนีความตายไปไม่พ้นแต่ไม่ใช่ว่าจะรวดเร็วไปกว่าไปจากนี้ หลับให้สบายเถิดน้องเราพี่ๆน้องๆยังอาลัยในความดีของน้องตลอดไปชั่วนิรันดร์ และขอความคติธรรมให้กับน้องๆในกรมที่ดินที่ยังทำงานอยู่ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุน บุญกุศล ทรัพย์สมบัติ ทิ้งไว้ ให้ปวงชน แม้นร่างตน เขาก็เอา ไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า ใยมัวเมาโลภราบ ทำบาปใหญ่ มามือเปล่า แล้วเจ้า จะเอาอะไร เจ้าก็ไป มือเปล่า เหมือนเจ้ามา ควรเร่งสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่ว ไม่พาตัว พาใจใฝ่ตัณหา หมั่นเจริญศีล สมาธิ และปัญญา จึงจะพาให้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ ครับ คนที่ดีๆจากไป มีแต่คนเสียใจ ทั่วสารทิศ บ้านที่มีบริเวณกว้างกลายเป็นคับแคบ ตามภาพที่เห็น ที่ทุกคนทุกหมู่มาแสดงความเสียใจ ในวันนี้ หลับให้สบายนะน้องรัก จากพี่และครอบครัวใจแทบสลายเมื่อได้ทราบว่าน้องจากไปโดยไม่มีวันกลับ
บ้าน มีครับมี ได้ข้าวเหลียวเนี่ย ได้ข้าวเหลียว
เราไป